สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพ่อจะมาให้หนูเล่นเกมจับคู่สีนะคะ แต่ว่าเรามีสีอยู่แล้ว6สีนะคะ
มีสีอะไรบ้างคะ
สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง แล้วก็สีดำ แล้วก็สีขาว อุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่ มีแปรง
มีแท่งกวนใช่ไหม
แท่งกวนค่ะ แล้วก็มี
อืม แก้วน้ำ
เขาเรียกว่าแก้วน้ำให้ล้างนะคะ แล้วก็มีขวด แล้วก็มีแก้วสำรองค่ะ
แล้วเราอ้าวแล้วน้ำอยู่ไหนล่ะคะ
น้ำอยู่นี่ค่ะ
น้ำอยู่นี่นะเราเตรียมน้ำไว้แล้ว
น้ำเอาไว้เติม ค่ะ
แล้วหนูจะผสม สีเป็นทั้งหมดกี่สีนะคะ
เป็นทั้งหมด10สีค่ะ
โอเค
10สีไปเลย
10สีไปเลยงั้นเราลองไล่ทีละอันก่อนไหมคะว่าจะผสมสีอะไรก่อนงั้นผสมสีที่เรามีก่อนไหมคะ
โอเคค่ะแล้วเราลองมาผสมกันเลย
โอเค
เราจะเริ่มจากผสมสีเหลืองก่อนเลยนะคะ นี่
พอแล้ว
สักประมาณนี้
อืม
ก็ ฝานะคะ นี่จะได้เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีโอเคนะคะ สีเหลืองเสร็จแล้ว เราจะเริ่มด้วยสีน้ำเงินต่อนะคะนี่เปิดฝามา แล้วก็ ต่อไป โอเคนะคะก็จะวางไว้ตรงนี้ที่เดิมก็จะปิดฝา นะคะ เสร็จแล้วก็ นี่ นะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย
สวยงาม
นี่
มา
นะคะ
เนี่ย
นะคะ
อยากผสมด้วยไหมพี่ทาม
จ้ะ
งั้นคนละ3สีเดี๋ยวให้น้องลินก่อนต่อไปน้องลินสีเขียว
ต่อไปสีเขียวนะคะนี่ก็ สีเขียวเปิดยาก
โอ้โห
ยี่
สีเขียวก็อาจจะเลอะนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร
ยี่
ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ววางเลยค่ะ
สีขาวโอ้เพื่อน
ตามพี่ทามบ้างครับพี่ทามจะผสมสีอะไรก่อน
โอเค แดงครับ
แดงนะ พอแล้วพอแล้ว
โอเคครับ
ปิดฝาครับปิดฝาครับ
ครับ
ปิดฝาแล้วก็เขย่า
อ๋อ
นี่
ใส่สีอะไรครับ
สีแดงครับ
โอเค ถัดไป
ถัดไปสีขาวครับ
จะออกสีไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ขาวไหม
ขาวเปี้ย
มันเหมือนนมวัว
ขาวเปรี้ยเลยเหรอมันมีเหรอขาวเปรี้ย
นมวัวนี่แหละนมวัว
เอาไปหลอกคนได้
และน้ำนี้เรากินกันได้ไหม
ได้
ไม่ได้ไม่ใช่สีผสมอันนี้สีอะไรเนี่ย
ดำครับ
สีดำพอ ปิดฝาสีกันครับปิดฝาสีปิดฝาสี
มันเหมือนลูกออสเลย
เหมือนลูกออส พอ เดี๋ยวพี่ทำไปล้างมือก่อนตอนนี้เราได้กี่สีแล้วเด็กๆฮะ
10 สี 10 สี
เด็กๆตอนนี้เรามีกี่สีแล้ว
6 สีค่ะ
ขาดอีกกี่สีครบ10
ขาด
อีก4
อีก4สีใช่ไหมตอนนี้เรามีสีอะไรแล้วบ้าง
ตอนนี้เรามีสีเหลือง
น้ำเงินเขียวแดงขาวดำ
โอ้โหและอีก4สีเราจะเอาสีอะไรดี
ชมพู
ส้ม
ชมพูส้ม อะไรอีกให้น้องลีเลือกอีกหนึ่งสี
มิ้น
สีมิ้นท์จะดีเหรอ
สีม่วง
สีม่วงพี่ดำเลือกสีเทาโอเคงั้นเรามาผสมกันไหม
เอาเลย
มาเรามาผสมสีกันน้องลีนจะเอาสีอะไรกันคะ
หนูจะเอาสีชมพูก่อนนะคะ
โอ้สีชมพูพี่ทำอ่ะ
เอาสีเทาก่อนครับ
สีน้องลินสีชมพูต้องเอาสีอะไรผสมกับสีอะไร
เอาสีแดงกับสีขาวผสมกันนะคะ
ลองทำให้ดูสิ
โอเค
ไหนขอดูหน่อยสิ
อย่างนี้ค่ะ
น้ำอยู่ในนี้แล้วเราต้องผสมอะไรคะ
ผสมสีแดงกับสีขาวนะคะ
ลองเลย ไหนที่ผสมมาแล้วได้ไหมคะสีชมพู
ได้ค่ะนี่สีชมพู
เหมือนอะไรคะ
เหมือน
เหมือนยาเลย
เหมือนยาที่หนูไม่ชอบอ่ะ
เหมือนยาที่หนูไม่ชอบเลยอะ
หนูต้องทำใจเป็นสิบนาที
<laughs> โอเควางไว้ค่ะสีชมพู
นี่
ถัดมาพี่ทำ ผสมสีอะไรครับ
สีเทาครับ
เอาอะไรกับอะไร
เอาสีดำกับสีขาวมาผสมรวมกัน
โอเคงั้นเทใส่แก้วเลย
ครับ
เกือบหยิบผิดขวดแล้วไหม
ใช่เลยครับก็เลยเราต้องเอาสีขาว
โอ้ไหนได้สีเทาหรือยัง
ได้สีเทาแล้วครับ
โอเค เราขาดอีก2สีน้องลินจะผสมสีอะไรนะคะ
ผสมสีม่วง
โอเคมาเริ่มเลยต้องใช้สีอะไร ไหนโอ้โหสีม่วงมาแล้ว
ผสมออกมาได้เหมือนน้ำองุ่นเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวตามพี่ทามบ้าง โอเคไหมคะ อ่ะพี่ทามตามพี่ทามบ้างผสมสีอะไรนะ
สีส้มครับ
โอเคไปดู เอาอะไรผสมอะไรครับ
แดงเหลืองแล้วก็ใส่ขาวนิดนึงครับ
อ่ะ ไงได้มาหรือยัง
ได้แล้วครับสีส้ม
โอ้โหพ่อว่ามันเหมือน
ชามะนาวบ้าง
ชามะนาวที่พ่อกินบ่อยๆอะครับในหมู่บ้านเรา
ใช่เลยครับเหมือน
อ่ะลองวางดิตอนนี้เราได้ครบ4สีหรือยังเอ้ยได้ครบ10สีหรือยัง
ครบแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะใช้ทั้ง10สีนี้เล่นเกมกันนะครับโอเคไหมครับแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องผสมเพิ่มให้มันมีอย่างละ2ขวดโอเคไหมครับ โอเค
สวัสดีครับตอนนี้เราผสมสีกันเสร็จแล้วมี10สีครับ
มีสีอะไรบ้างครับ
มีสีเหลืองน้ำเงินเขียวแดงขาวดำชมพูเทาม่วงและส้มครับแล้วต่อมาเราจะทำอะไรกันต่อครับน้องลีน
เราจะมาเอาพวกสีตัวนี้มาจับคู่กันแล้วก็เอามาเล่นเกมกันค่ะชื่อว่าเกม
จับคู่
สีค่ะ
ใครชนะพ่อมีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับ
ว้าว
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไป
หลังจากเด็กๆผสมสีเสร็จแล้วคุณพ่อขอ มาเตรียมอุปกรณ์สำหรับเล่นเกมกันครับ ครั้งนี้เราได้สปอนเซอร์จากผู้ใหญ่ใจดีคุณปู่คุณย่ามาครับ เด็กๆคาดหวังรางวัลกันเต็มที่เลยรอบนี้ เดี๋ยวเราไปดูเด็กเล่นเกมกันครับ
โอ้กติกานะพ่ออธิบายกติกากันนะ ต้องเอาขวดน้ำวางด้านบนนะขวดน้ำที่เป็นสีที่อยู่ด้านหลังมาวางด้านบนใช่ถ้าวางตรงแล้วมันตรงกับสีที่อยู่ด้านล่างก็จะได้ตังค์ไปโอเคไหมครับจะวางขวดไหนก็ได้แล้วแต่เราจะเลือก อ่ะให้เลือกก่อนว่าใครจะเล่นคนแรก
เอาเลยตามลำดับไหล
ตามลำดับไหลได้ไหม โอเคอันนี้คนแรกเริ่มเอาขวดไหนก็ได้วาง อุ้ยถูกต้อง ได้แบงค์50ไปค่ะได้แบงค์50หยิบแบงค์50โอ้แล้ววางสีชมพูไว้บนนั้น อ่ะต่อได้ต่อ ได้ต่อค่ะ เอาเร็วเร็วเร็วอ่ะพี่ค่ะเอาลงเอาลงเอาลงลง ให้หน่อยนับให้หน่อยใครได้เท่าไหร่คะแม่ได้ไป120มิลลีนะ
220
220พี่ทำโอ้โหผู้ชนะคือ
270 พี่ดาม
โอ้
เพื่อนทุกคน
สนุกไหมเด็กๆโอ้ยเอาใหม่ไหม
สนุกครับ เอาใหม่ครับ
เกมนี้สนุกมากเลยค่ะ จนรอบที่สองต้องขอให้คุณปู่มาเล่นด้วย คุณปู่เขาสนุกเช่นกันค่ะ นอกจากสนุกแล้วยังได้ความรู้จากการผสมสีด้วยค่ะ ยังไงฝากติดตามพวกหนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ดี โอ้โห จบเกม เอาบ๊ายบายหน่อยเร็ว